สวัสดีครับ ขุนช้างครับ กว่าทุกคนจะได้ดูคลิปนี้ ช้างก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเสียใจขนาดนั้นก็ได้ครับ ช้างไม่ได้ตายครับ ช้างแค่กลับไปอยู่กับเจ้าของเก่าของช้างครับ ช้างรักพ่อของช้างทั้งคู่นะครับ ไหนๆช้างก็จะไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้ว ช้างก็เลยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาฝากคนดูที่ติดตามช้างครับ นั่นก็คือสัตว์เอ๋ย special คลิปนี้นั่นเอง ดูให้จบนะครับ มีความลับของช้างกับพี่แผนมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับ ช้างเข้ากับพ่อบี้ได้ดีเลยครับ ขอบคุณพ่อที่พาช้างไปทำอะไรสนุกๆด้วยกัน และดูแลช้างอย่างดีด้วยนะครับ พี่พิมพิลาเองก็เป็นเพื่อนเล่นที่ดีของช้างครับ คอยอยู่ข้างช้างตลอดเลย ตอนช้างอยู่ในกรงก็มานอนเฝ้าด้วย ช้างรักพี่พิมพิลานะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เคยเห็นช้างถ่ายคลิปกับพี่มู่หลานอีพิกไทม์เลยใช่ไหมครับ นั่นก็เป็นเพราะช้างเข้ากับพี่มู่หลานไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่เคยได้เล่นกันเลยครับ เคยลองเจอกันแล้ว แต่พอเข้ากันไม่ได้ พวกพี่ๆเลยจับช้างแยก แล้วก็เลยไม่ได้เล่นด้วยกันอีกเลยครับ ตลอดสี่เดือนที่ผ่านมา ช้างก็มีความสุขในบ้านนี้มากเลยนะครับ ถึงแม้จะมีความแค้นมากกว่าก็เถอะ ช้างได้เจอคนดีๆ แบบพ่อบี้ แบบพี่พิมพิลา แล้วก็แบบทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ เอ๊ะ แล้วมีใครที่ดีกับช้างอีกไหมนะ ช้างลืมพูดถึงใครไปหรือเปล่านะ ฮะ ก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะครับ คนดีๆที่ช้างเจอน่ะก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ต่อไปช้างจะมาตอบคอมเมนต์ของพี่ๆที่ส่งมาถามนะครับ เอาขุนแผนไปปล่อยเถอะขายทิ้งไปเลย ขุนช้างดีกว่าเยอะ คิดได้ไงเอาขุนช้างคืนฮึมนั่นสิครับ ช้างว่าเอาพี่แผนไปขายนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับ จะติดก็อย่างเดียวก็คือซู dog แบบพี่แผนนะไม่มีใครเขาซื้อกันหรอกครับ ซื้อไปก็รกบ้านเปล่าๆ <laughs> ล้อเล่นนะครับ พ่อไม่ขายหมาทิ้งหรอกครับ อีกอย่างนะ พี่แผนมาก่อนช้าง ช้างก็ต้องให้เกียรติพี่แผนนะครับ ไม่มีหรอกครับ เข้ากันไม่ได้ ผมยืนยันตรงนี้ครับหมา
นี่กลับมาก่อนกันเหรอ ดึงดึงเฉยดึงแล้วน้องแบงค์ดึงซ้าย
<laughs> ครับ ทำไมไม่เอาแยกกันอยู่บ้านละตัว อีกตัวไปอยู่บ้านพัก อีกตัวไว้ที่สตู อืม ที่สตูไม่มีคนดูแลน่ะสิครับ อีกอย่าง ถ้าอยู่สตูอ่ะ จะไปกวนพี่ๆเขาทำงานกันด้วยนะครับ เพราะว่าสตูอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นออฟฟิศเอาไว้ทำงานนะครับ ทำไมพี่บี้ไม่สั่งที่คอกปากหมา แม่หนูสั่งมาน้องกัดเก่งมาก คือสั่งมาแล้วครับ มีทั้งของช้างและก็ทั้งของพี่แผนเลยครับ แต่มันกันไม่ให้กัดได้ก็จริง แต่มันไม่ได้ช่วยให้หมารักกันนะครับ แถมทำให้ช้างรู้สึกเครียดและโมโหหนักกว่าเดิมอีกครับ แหมพูดแล้วก็อยากกัดตูดคน ขุนแผนน้องฉี่ไม่ได้เวลาเลย ฮะ ช้างก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ พี่แผนก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> สุดอกไร้มารยาท ดูแล้วเศร้ามาก อ๋อ พี่ไม่ต้องเศร้าหรอกครับ อืม คอมเมนต์นี้ยาวมากเลยครับ เอาเป็นว่าพอดอ่านก่อนได้นะครับ เรื่องนี้ช้างยังไม่เคยบอกใครครับ จริงๆเวลาอยู่บ้านน่ะ ช้างไม่ได้เล่นกับพี่พิมพิลากับพี่แผนเท่าไหร่นะครับ ช้างต้องอยู่ในกรงตลอดเพื่อกันไม่ให้ช้างไปกัดพี่แผนครับ ทำให้พ่อบี้อ่ะไม่สบายใจมากๆเลยครับ เพราะพ่อไม่ชอบให้หมาอยู่ในกรง ก่อนจะตัดสินใจส่งช้างคืนก็พยายามกันอยู่นานเลยครับ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ดีขึ้น พออยู่ในกรงแบบนั้นตลอด ช้างก็เครียด พี่แผนก็เครียด พ่อก็เครียดไปด้วยครับ เลยคิดว่าปล่อยไปดีกว่า เพราะเข้ากันไม่ได้ ถ้าฝืนอยู่ต่อก็ไม่มีความสุขกันหรอกครับ ถ้าแบบนี้คนที่เขาเลี้ยงสุนัขกันทีละหลายๆตัวก็คงเลี้ยงไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีจัดการ การปรับตัวกันเอง เขาคงไม่กัดกันจนตายไปข้างหนึ่งหรอกครับ <laughs> พี่ครับ มีอีกเรื่องนึงที่ช้างไม่ได้บอกทุกคนเหมือนกันครับ คือนอกจากช้างเนี่ยจะเคยบังเอิญกัดนิ้วพ่อแล้ว ช้างยังเคยกัดพี่แผนจนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลมาแล้วครับ หมากัดกันเป็นเรื่องปกติครับ อย่างพี่พิมพิลาก็กัดกับพี่แผนบ่อย แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นถูกส่งโรงพยาบาลครับ แต่ช้างน่ะเป็นตัวเดียวในบ้านที่กัดเป็น ทำให้ทุกครั้งที่ทะเลาะกันพี่แผนก็จะเจ็บตัวทุกครั้งครับ ถ้าเกิดปล่อยให้ช้างกัดพี่แผนตามธรรมชาติจริงๆแล้วก็ <laughs> ช้างว่าพี่แผนได้กลับสู่ธรรมชาติแน่ครับ โอเคครับ ก่อนช้างจะไป ช้างอยากจะบอกว่าในเรื่องนี้ไม่มีใครผิดนะครับ อย่าโทษใครเลยนะครับ ทุกคน ก็แค่ช้างกับแผนน่ะ เคมีไม่ตรงกัน อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข มันก็ต้องแยกจากกัน ก็แค่นั้นเองครับ พวกพี่ๆก็คงไม่อยากอยู่กับคนที่ตัวเองไม่ชอบใช่ไหมครับ ช้างก็เหมือนกันครับ เพราะงั้นแบบเนี้ย <laughs> น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงช้างนะครับ ช้างไม่ได้ไม่มีความสุขที่บ้านเก่านะครับ น่าจะดีกว่าซะอีก เพราะไม่ต้องอยู่ในกรงแล้ว ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงช้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช้างแล้วก็เอ็นดูช้างมาตลอดนะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาส อาจจะได้เจอกันอีกนะ โชคดีครับ